จดเอานะครับจดเอานะแบบมาด่วนๆเลยนะครับจดเอานะครับ5กับ6นะ5 6 7 8 9 0 1นะครับ เน้นที่75 76 85 86นะครับใครจะเลยมาอีกก็ได้95 96นะครับ ใครชอบ05 06 15 16ก็จัดไปนะครับ เลขวินก็7 8 9 0 1นะมาวินกันนะครับประมาณนี้นะครับส่วนชุดรูดวิ่งก็เน้นที่5กับ6นะครับขออภัยด้วยนะครับวันนี้มาแบบเดือดด่วนเดือดด่วนเดือดด่วนเลยครับจดเอาแล้วครับ75 57 76 67 85 58 86 68 95 59 6 5 5 6นะครับ ครับจดนะจดทันนะครับครับตามนี้เลยกันนะครับขอให้ท่านโชคดีนะครับรอบบ่ายนะครับครับ